สวัสดีค่ะ พบกับน้อยนาโนนะคะ วันนี้น้อยพาทุกคนมาตามผลงานของ
ประหยัด
ค่ะ ประหยัดชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรคะ
ประหยัดสังฆวิสุทธิ์จ้ะ
จ้ะอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
22 หมู่ 7 ตำบลตะลุกดูอำเภอทับทัน
จังหวัด
จังหวัดอุทัยธานี
อุทัยธานีนะคะป้าหยัด เนาะ
จ้ะ
ป้าหยัดเป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์รุ่งโรจน์นาโนของเราฉีดไปกี่ครั้งคะ
2 ครั้งค่ะ
2 ครั้งแล้วได้ขนาดนี้เนาะ
ค่ะ
ออกเต็มโครงเลย อันนี้ข้าวพันธุ์อะไรคะ
จัสมิน
จัสมิน
เบอร์ 20
เบอร์ 20นะคะจัสมินเบอร์
จ้ะ
20ฉีดไป2 ครั้ง
จ้ะ
รู้สึกประทับใจไหมคะ
ประทับใจจ้ะ
ถือว่าผ่านไหมคะ
ผ่านค่ะ
แล้วมีคนผ่านไปผ่านมาถามบ้างไหมคะเนี่ย
ถามค่ะ
แล้วป้าได้บอกไหมว่าใช้อะไรบอก
บอกค่ะว่าใช่จ้ะ
จ้ะ <laughs> ถือว่าผ่านอยู่เนาะ
จ้ะ
ค่ะประหยัดค่ะถ้ามีคนไม่เชื่อนี่โทรมาถามได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
เบอร์โทรเบอร์อะไรคะ
092
092
274
274
8382
8382 นะคะ เบอร์ประหยัดของเราอ่ะอีกรอบค่ะ
092
092 274
274 8382
8382 นะคะ งามมาก แน่นเลยเนาะ
จ้ะ
สวยค่ะ ตรงนู้นก็แน่นนะคะ
แน่นแน่น
มีล้มบ้างนิดหน่อยเนาะ
มันดีไง ข้าวดี
แต่จับหนูว่าได้เกินไร่เกินนานะประหยัดเพราะว่ารวงเขาแน่นมาก
อ่าฮะ แต่มันดีทุกอันนะ
สุดยอด
พันธุ์นี้นี่ป้าหยัดเพิ่งทำรอบแรกใช่ไหม
จ้ะเพิ่งทำ
อืม
ป้ายังไม่ค่อยรู้จักพันธุ์ข้าวปลูกเลยเพิ่งทำ
อืม
ก็คือหนูเห็นอะ ระแงเขาถี่เนาะ
จ้ะ
แล้วก็รวงแน่น
เพราะว่าได้ผลดีพันธุ์นี้ จะทำตามเขาอะไรยังไม่เคยได้ทำนา
แต่ได้ทุกเม็ดเลยนะเนี่ย
อืม ยัง
นัดรถเกี่ยวหรือยังคะเนี่ย
ยังจ้ะเขาว่าเดี๋ยวให้แก่ดีๆ เขาว่ามันยังไม่ค่อยแก่
แต่มันก็เหลืองไวเนาะ
ใช่
อันนี้กี่ไร่คะเนี่ย
13
13 ไร่เอาสัก15 เกียนเนาะ
15 เกวียนจ้ะ
เอา15 เกียนหนูว่าได้ยังไงก็ได้เผลอๆได้เกิน
<laughs> 13 ลา15 เกวียน
จ้ะโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณประหยัดค่ะ
ค่ะ